สวัสดีครับผมร้าน Smile IT Service นะครับผมช่างเอ็กครับก็วันนี้มาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้คุณลูกค้านะครับผม เป็น notebook นะครับผมHP นะครับผมรุ่น OMEN นะครับผมมาในการแบตเตอรี่เสื่อมนะครับผม ก็แบตเตอรี่เสื่อมก็คือเสียบใช้งานไว้ตลอดเลยนะครับผมแบตเตอรี่ก็จะมีอาการบวมง่ายนะครับคุณลูกค้า อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่เก่านะครับผม เราก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมก็สามารถมาทางร้านตรวจเช็ค เบื้องต้นได้นะครับผมก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็สามารถรอรับได้เลยนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแบตใหม่เรียบร้อยครับผม ชาร์จปกติครับผม ก็ฝากเพจร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมก็สามารถเอามาทางร้านตรวจเช็คเบื้องต้นได้ครับก็มีทั้งหมด10 สาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอมินอลอโศกนะครับผมยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวนะครับผมเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ แล้วก็เดอะมอลล์ท่าพระครับผมสาขาวัชรพลเมกะบางนานะครับเทอร์มินอลอโศกครับผมแล้วก็มีสำนักงานใหญ่จะอยู่ประเวศนะครับผมไอฟิลบางนานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง เมมบอร์ดคีย์บอร์ดกดไม่ได้กดเบิ้ลหรือ body แตกก็สามารถยินดีรับซ่อมนะครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่เก่าของคุณลูกค้านะครับค่อนข้างบวมเยอะเลยครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้อีกยาวเลยครับผมแล้วก็ trackpad ก็จะใช้ งานได้ปกติไม่ดัน trackpad แล้วครับก็ฝากเพจร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับคุณลูกค้าครับก็สามารถไปใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับสาขาใกล้บ้านครับผมก็ยินดีนะครับสำหรับวันนี้ผม ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ